สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รัฐบาลไทยหลักสิบล่างระยะยาว ดาว 10 Digit 001 นะคะ หลักร้อยคูณ 8 บวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างคูณ 2 เท่ากับ x บวก4บวก2บวก1นะ ซึ่งเมื่อกี้นี้อัดคลิปวิดีโอไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้แค่ 2 นาทีนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วย สูตรนี้สมมุติคุณเห็นชื่อเนาะสูตรรหัสเนี่ยนะคะ ดาว 10 TH เนี่ยนะ digit 001เนี่ยแทนค่าด้วยหลักร้อยคูณ8บวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างคูณ2เท่ากับ x บวก4บวก2บวก1ถ้าหากงวดไหนที่มันมาทั้งบนทั้งล่างดิฉันก็จะไฮไลท์แถบว่ามาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าตรงนี้ดิฉันก็จะไฮไลท์เฉพาะหลักสิบที่มานะคะ เรามาทดสอบสูตรกันสัก 15 งวด เพื่อที่จะดูงวดล่าสุดปัจจุบัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากใครมีเวลาก็คำนวณไปพร้อมกันจะได้รู้ว่าดิฉันคำนวณถูกหรือไม่ 8 8 64 พักไว้ บวกกับหลักสิบบนเลข0บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณ2 0คูณอะไรก็ได้0เหลือแค่4 4บวก4ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก1ได้1ถัดมาออก093 093และ14อันนี้จะสังเกตว่าเขามาหลักสิบล่างแล้วก็แถมหลักหน่วยล่างค่ะมา14ด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ดิฉันขออนุญาตไฮไลท์แค่หลักสิบ ถัดไป0คูณ8ได้0บวกหลักสิบบนเลข9บวกหลักสิบล่างคูณ2 1คูณ2ได้2หรือ9บวก2เป็น11ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8ค่ะออก196 196และ58อันนี้ก็มาตำแหน่งหลักสิบล่างเช่นกันเราจะดูเป็นตำแหน่งหลักสิบล่างแต่เขาแถมหลักหน่วยล่างให้ด้วยขอไฮไลท์ไว้ให้2ตัว ถัดไปหลักร้อย1คูณ8ได้8บวกหลักสิบบนเลข9บวกหลักสิบล่างคูณ2 5 2 10 9บวก8เป็น17ใส่7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ดังต่อไปนี้ออก519และ47 519และ47เลข4มาตำแหน่งหลักสิบล่างแถมเลข7มาหลักหน่วยล่างด้วยนะคะ ก็ ใครดูถ้าสมการดียังไงก็ ดูปรับจูนเอาเองได้ค่ะทุกอย่างไม่มีความว่าผิดคำว่าถูกนะคะก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์และวิจารณญาณของเราเอง หลักร้อยคูณ8 5 8 40บวกกับหลักสิบบนก็คือเลข1ดึงมาบวกกับหลักสิบล่างคูณ2 4 2 8เหลือ1บวก8ได้9 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6ดังต่อไปนี้ออก4 1 1และ92เห็นไหมก็คือเขาไม่มาคู่เข้าใจไหม ก็ดูเอาเองถัดไปหลักร้อย4 8 32 บวกหลักสิบบนเลข1บวกหลักสิบล่างคูณ2คือ9 2 18เนาะ2บวก8บวก1 2บวก1บวก8เป็น11ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8ออก4 1 7และ80ค่ะเลข8มาตำแหน่งของหลักสิบล่าง ถัดไป งวดต่อไปขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากที่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นสำหรับท่านไหนขออะไรถ้ายังไม่ได้ก็อย่าได้น้อยใจนะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับท่านไหนนะ ที่ อยากจะได้สมการอีกประเภทจับคู่ชุด เดี๋ยว ดูถ้าสีดิฉันดูสมการก่อน แล้วดิฉันก็ค่อยว่าจะคัดเลือกเอามาฝากนะคะหลักร้อย4 8 32เราพักไว้บวกหลักสิบบนเลข1บวกหลักสิบล่างคูณ2 2 8 16เพราะฉะนั้น2บวก1ได้3 3บวกกับ6ก็ได้9 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6ออก6 5 2และ55อันนี้ก็มาตำแหน่งของหลักสิบล่างแถมหน่วยล่างถัดไปหลักร้อยคูณ8 8 6 48พักไว้บวกหลักสิบบนเลข5บวกหลักสิบล่างคูณ2 5 2 10 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4ได้7 7บวก2ก็ได้9 9บวก1ได้10ใส่0ออก8 7 3และ73อันนี้จะมาทั้งหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างแต่อันนี้เป็นสูตรคำนวณหลักสิบล่างระยะยาวความจริง73 73นี่มาบนล่างนะคะ ถัดไปหลักร้อยคูณ8 8 8นะคะ64ไหม คะ88เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะเครื่องคิดเลขกับคนนี่เหมือนกัน88ได้100กว่าว่าสัน <laughs> ไปใหญ่กว่าหัวสมองดิฉันอีกโอ้ หลักสิบบนบวกเลข7บวกหลักสิบล่างคูณ2 7 2 14นะคะ4บวก7เป็น11 11บวก4เป็น15ใส่5 5บวก4ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1 1บวก1ได้2 1เมษายน66ออก907และ99อันนี้มาเบิ้ลอาจจะดูไม่สวยงามแต่เราดูเฉพาะหลักสิบนะคะ ถัดไปหลักร้อยคูณ8 98เท่าไหร่จ๊ะ นะคะ98 72นะจำได้นะคะตอนแรกดิฉันคูณไปใช่ไหม98 73มาซ่านนะคะงวดไหนไม่รู้งวดก่อนไหม ทุกคนก็มาทักทายว่า9872นะ9872นะ ก็เลยรู้ว่าหัวสมองตัวเองนี่มันไปใหญ่จริงๆ92 18เพราะฉะนั้นเหลือ2บวก8ได้10ใส่0 0บวก4ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ก็ได้7ดังต่อไปนี้ถัดมา ออกอะไรคะ ขออนุญาตเลื่อนลงเนาะ ออก906 และ 71 เราก็ดูนะคะ เลข 7 มาตำแหน่งของหลักสิบล่าง ถัดไปหลักร้อยคูณ 8 9 8 72 เหมือนกัน บวกกับหลักสิบบนก็คือเลข 0 บวกหลักสิบล่างคูณ 2 2 74 2บวก4ได้ 6 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก1ได้ 3 นะคะ ออก 019 และ 65 อันนี้ก็เลข 6 มาตำแหน่งของหลัก10ล่างค่ะ ถัดมาหลัก ร้อยคูณ8 0คูณอะไรก็ได้ 0 บวกหลัก10บนเลข 1 บวกหลัก10ล่างคูณ 2 2 6 12 เหลือแค่1บวก2ได้ 3 3บวก4ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 ออก 903 ได้ 99 สังเกตว่าอันนี้จะแถม มาบนล่างเลยนะ เพราะว่า ล่างออก 99 บนออก 903 ตัวเนี้ยนะคะ มาบนด้วย ถัดไปคุณผู้ชมหลักร้อยคูณ8 9 8 72 นะคะ บวกหลัก10บนเลข 0 บวกหลัก10ล่างก็คือเลข 9 9 2 18 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 0บวก4ได้ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก1ได้ 7 ดังต่อไปนี้ ออก 2 7 2 2 7 2 และ 09 อันนี้ก็คือเลข 0 มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ ถัดไป 10 ล่างระยะยาวสูตรนี้นะ ดาว 10 TH Digit 001 นำมาฝากกับเพื่อนๆในวันนี้ 2 หลักร้อยเลข 2 2 8 16 หลักร้อยคูณ 8 ใช่ไหม 2 8 16 บวกตำแหน่งหลัก10บนดึงมาเลข 7 บวกหลัก10ล่างคูณ 2 0คูณอะไรก็ได้ 0 เหลือ 6บวก7เป็น 13 ใส่ 3 3บวก4ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 ออก 8 7 2 และ 30 อันนี้ก็ มาหลัก10ล่างแถมหลักหน่วยล่างนะ ถัดไป ตำแหน่งหลักร้อยคูณ8เหมือนเดิม 8 8 64 นะคะ บวกกับ ตำแหน่งของหลัก10บนเลข7ดึงมาบวกหลัก10ล่างคูณ2 3 2 6 ค่ะ4บวก7เป็น 11 11บวก6ก็เป็น 17 ใช่ไหมคะใส่ 7 7บวก4เป็น 11 ใส่ 1 1บวก2ได้ 3 3บวก1ได้ 4ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันจะดังไหมมากน้อยเพียงไหน เพราะว่าถ้าใส่ไมค์แล้วแตกก็เลยไม่ใส่ไมค์นะคะ ออก 0 6 0 5 6 0 5 และ 16 ก็เลข 1 มาหลัก10ล่าง อันนี้ก็คือสถิติของงวดที่ผ่านมา เราจะมาพิจารณาไว้เพื่อ 16 กรกฎาคม 66 ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ทราบว่าสมการจะเดินต่อหรือไม่ใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเป็นเพียงแค่สมการแนวทางที่ใช้หลักการวิเคราะห์ตาม กระบวนการคำนวณเบื้องต้นที่ไฮไลท์ดังแถบสีเขียวนี้ คิดเหมือนกันนำหลักเดียวๆกันมาบวกมารวมมาคูณ เสร็จแล้วผลลัพธ์ดังกล่าวเลื่อนมา 15 งวด สถิติมาหลักสิบล่าง ก็งวดถัดไปก็จึงนำสูตรนี้มาวิเคราะห์นะคะหลักร้อยนะคะคือเลข 6 6 8 48 นะคะ บวกกับตำแหน่งของหลัก 10 บนเลข 0 บวกกับตำแหน่งหลัก 10 ล่างคูณ 2 1 คูณ 2 ได้ 2 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 ดังต่อไปนี้ อันนี้คือผลลัพธ์ของการวิเคราะห์นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะมาหรือไม่ อันนี้ไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ ดังนั้นก็มีวิจารณญาณในการรับชมที่ดีด้วย ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีสติเป็นของตัวเองนะ ขอบพระคุณมากทุกการคอมเมนต์ เพื่อนๆคนไหนที่ขอ แบบว่าแต้มรวมอะไรมา ถ้ามีเวลาก็จะ วิเคราะห์ มาฝากเนาะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์ นี้แล้วก็ วันหยุดต่อไป ใครจะไปเที่ยวไหน ขอให้มีความสุขในการพักผ่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรนี้ดาว 10 TH Digit 001 ระยะยาวใช้หลักร้อยบนคูณ8บวกหลัก 10 บนบวกหลัก 10 ล่างคูณ 2 เท่ากับ x บวก4บวก2บวก1คือถ้าเห็นชื่อสูตรนี้ที่ขีด 001 ข้างหน้าเนี่ยสูตรรหัสนี้เลยแบบนี้เปี้ยก็จะหมายความว่า ใช้การคำนวณแบบนี้ นะคะ เป็นตัวฟิกถ้าหากงวดไหนอันนี้หมายถึงว่าช่วงต้นๆอาจจะพูดบ่อยหน่อย ต่อไปก็จะไม่พูด คือหมายความว่าถ้าสูตรนี้งวดถัดไปเดิน ก็จะนำสูตรนี้มา ต่อให้คำนวณให้ในตำแหน่งหลักสิบล่างระยะยาว หากสูตรนี้ไม่มาท่านไหนประสงค์คำนวณต่อ ก็หยิบยกแบบนี้คำนวณแล้วก็กาผิดกาถูกไปดูได้ว่าถ้ามันเดินต่อเนื่อง อย่างไรอะไรอย่างไร แต่ถ้า ไม่มาดิฉันก็จะดึงสูตรดาว 10 DH Digit 002 มาฝากกับเพื่อนๆหวังว่าคงเข้าใจ อันนี้คือการอธิบาย ดูแบบนี้ เอ๊ะทำไมมันมีแค่หน้าจอแค่นี้คะ มันหายไปข้างบนนะคะ เพราะว่าดิฉันฟิกโลไว้แล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอ กราบลาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ